ปล่อยส้มปล่อยเจ้า เอฟ ซี พอนี้เหรอ ทิพวรรณจันทร์สวยจะเก็บส้มปล่อยไปใส่แกงป่า แกงส้มเหมาะแห่ล้ำพอนี้เนาะเจ้า อันนี้มันออกเนี่ย อันนี้นะลุง มันอยู่นี่ได้จะเป็นสาวปีสามสิบปีป่ะ
ครับ
รุ่นสมัยตั้งแต่แม่มีชีวิตแล้วเด้อนี่นะแต่จะ
อืม มันจะมีตัวอันนะ เอฟ ซี ครับดูนี่เห็นรถดูเนี่ย อันนี้แม่นหมดเลยยอดส้มป่อยโอ้โหตุตุอ้วนๆทั้งนั้นเลย
ยอดตุ๊ตุ๊ อุ้ยอุ้ย
เอาใส่แกงป่าต้มป่า เนาะ
เจ้า เอ้ามันตึงเหมาะลุงมันเป็น มันหอมมันล้ำ ใส่เกี๊ยวปลานะกะลุง
ต้มเห็ดถอบนี่ก็เอาใส่ได้มันก็
ฮะ
ต้มเห็ดถอบนี่เอาใส่แตนใบนั่นได้ก็หาใบ
อ๋อได้ได้เธอต้มให้ทอบอ่ะ
ใส่แตนใบบะเม่าไว้นะ
ถ้ามันบะหมี่นะใบบะขามกะเอะ ใส่ได้อยู่ ถ้ามันบะหมี่เลย <laughs> ก็ใส่แตน
มันก็เหมือนผักละเลย
เจ้า มันมันไก่ล้ำไปพุ่นลุง มันมัน
โอ้
โอ้ยลุงพอเนาะต้นแล้วก็ตั้งลุ่มก็ซ้ำนักลุง
ไป ดอกดาวกระจาย
<laughs> เดินไอ้อย่างรู้ปะใจไอ้อย่างก็ย่าอย่าง
เป็นห้องว่าย่าอะไรสักอย่างเนี่ย
ย่าเจ้าชู้กะมาใจกะ
ใจ
ย่าอย่างโอ้ลุงอันใดก็ดีเอาเนี่ยเอาอันไหนนี้นี่
ครับ
คนนี้มันเหมาะล้ำมาเจ้า เอฟ ซี เนี่ย อันนี้ บ้านเกิดเมืองนอนของทิพวรรณนี่เนี่ยเพนะเนี่ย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  เนี่ย เก็บอันใดก็อันใดก็เสียดายอะลุง เหมาะขนาดอะไรลุง นี่
มันเป็นหนาม
แม่นไม่ได้ใส่ถุงมือ นี่ เอา ค่อยๆต้อง เก็บระมัดระวังพวกนี้ลุงพวกนี้ ยอดพวกนี้ ออกเป็นสองจานสามจานเลยนี่
ครับ อันนี้เด็ดเอาเลยก็ได้นี่
นี่นี่ เดี๋ยวอันนี้อันนี้เขางูดเอาอีเลย อืมอันล่า นี่ค่อยๆเนอะถ้าบะก้อยแล้วมันก็จะวักหัวเฮา วักมือเฮานี่ นี่ได้เยอะละ มกอีก็เหลือกินเหลือใช้
ครับ
ถ้าเฮาจะกินเฮาก็ต้องมาเก็บสดๆอย่าหลุม
มันกระโปงเรื่อยๆ
เจ้าอันนี้มาแอวบ้านเก็บไป ไว้เนี่ยกิน
ครับอืมนะ
ห่อตองเนี่ยปัดก็ใส่ในตู้เย็นไว้ เก็บก็ได้กินนะเจ้า เอฟ ซี บ้าน เอฟ ซี มีก็เจ้าส้มปล่อยส้มปล่อย ยอดส้มปล่อยอันนี้ถ้ามันเป็นต้นใหญ่ๆมันก็เป็นควักส้มปล่อยอุ้ยอุ้ย
โอ้บนวุ้นแหม
ปัดเต้าพลุงมองบนเนาะ
ครับ
อือหืออันนี้คือดงส้มปล่อย
ครับ
ก็มีมาจะเป็นร้อยกว่าปีแล้วกันเนาะ เนี่ยเพราะว่าเจ้นสมัยแม่ละนี่ เจ้นสมัยแม่สมัยพ่อละ บ้านไผ่มีพ่องเจ้า เอฟ ซี นี่ส้มปล่อยงามงามเหมาะขนาดเจ้า